สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่เต็นท์ N&T Auto Car นะครับผม
ครับผม
วันนี้เรามีรถอะไร
วันนี้เรามาทำอะไรกัน วันนี้มาทำอะไรพี่นนท์
เฮ้ยวันนี้มารีวิวรถให้ดูสักคันหนึ่ง
เฮ้ยวันนี้เราต้องมารีวิวน้องที่เรียกว่าธิดา
อันนี้น้องธิดานะแต่ทำไมน้องธิดาตัวดำจังอะ
นะครับวัน นะครับวันน้องโดนแดดดานไปหน่อยน้องโดนแดดดานไปหน่อยนะครับ
<laughs> น่าจะโดนแดดเยอะไป
วันนี้เราจะมาแบบว่าพูดความจริงกันทั้งหมดของรถคันนี้เลยจริงๆว่ารถคันนี้มันสมควรที่จะซื้อเพราะอะไร
อ่าถูกต้องเนี่ยอ่ะเริ่มเลยไหมอ่าเริ่มเลยอ่าเริ่มจากอะไรก่อนดีเริ่มจาก
อ่ะนะ เริ่มเลย นะ เอาให้เขารู้ก่อนว่าตัวนี้คือมันเป็น
เริ่มเริ่มจากภายนอกก่อน
minor change ไหม
ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ minor change
ไม่ได้ minor change
ไม่ใช่ minor change
อ่าโอเค
ถ้ามันถ้า minor change
ให้เขารู้ก่อนว่านี่คือไม่ใช่ minor change
ไม่ใช่ minor change นะ minor change มันจะมันจะมีไอ้เปลี่ยนรู้สึกถ้าไม่ถ้าส่วนใหญ่อ่ะผมจะสังเกต
ปีไหนปีไหนต้องปีไหน
น่าจะมาปีหนึ่งศูนย์ขึ้นไป
ปีหนึ่งศูนย์ขึ้นไป แต่ว่าตัวนี้เป็นปีอะไร
ทีนี้ปีศูนย์เก้า
ปีศูนย์เก้าเกือบแล้วอีกนิดนึง
ปีศูนย์เก้า อีกนิดนึงคืออาจจะเป็นอาจจะเป็นศูนย์เก้าต้นปีเพราะเพราะเพราะบางทีศูนย์เก้าปลายปีก็อาจจะมี
อีกนิดนึง อ่ามา
change แล้ว
มาก่อนดีกว่า ผมเชื่อได้นะ
อ่ะ
มาก่อนย่อมดีกว่านะครับ
ใช่ใช่
อ่ะ ตัวนี้มันเป็นอ่าเขาเรียกว่าสี่ประตู
สี่ประตู
นะซีดาน
เออเมื่อเมื่อจริงๆมันมีสองมันมีสองรุ่น
อ่ามีสองแบบ มีสองแบบ
มันมีตัวห้าประตูนะกับตัวสี่ประตู
อ่า นะครับ ตัวนี้เป็นแบบสี่ประตูเนาะอ่ะพาทุกท่านมาเดินดูก่อนมา
เดินดูรอบคันกันเดินดู
เดินดูก่อนรอบๆคันนะพี่นนท์พาไปก่อน
ได้ได้ได้อ่ะอันนี้นะ
ดูรอบคันก่อน
คันนี้นะครับเป็นรถนิสสันทีด้านะครับปี สองพันเก้า แบบสี่ประตูซีดานนะครับซึ่งสิ่งที่ได้มาก็คือไฟหน้าเราขัดมาให้เรียบร้อยแล้วกระจังหน้าของเดิมโลโก้นิสสันตัวใหญ่และมี กระตัดหมอกคู่หนึ่งนะครับล้อแม็กได้ล้อแม็กเดิมจากโรงงานด้วยนะนี่เดิมๆมาเลยแถมยางปีใหม่ด้วยนะ
เฮ้ยคันนี้ได้เดิมคันนี้ได้เดิมคันนี้ได้เดิม
นี่เดิมทั้งคันเลยใช่
เดิมเดิม
ถือว่ารถสภาพสวยมากจริงๆ
คันนี้นี่คือเหมือนกับโซฟาเคลื่อนที่นะ ที่ทุกคนหลายคนเห็นว่าทำไมรถมันดูอูมอ่ะนะ
เออ
รถมันดูแบบว่าโอ้โหเฮ้ยราคามันดูสูงสูงนะนะ
สูงจริงนะสูงจริงนะ
ราคาดูสูงจริงนะ
สูงจริงนะ
คือคันนี้ผมบอกเลยในส่วนตัวผมว่ามันออกไปทางผู้หญิงนะ มันผู้หญิงมันดูแบบ
ผู้หญิงอยู่ ผู้หญิงอยู่
สะโพกนะมีสะโพกมี
มันมี
โหนกนูนต่างๆ
มี
ทำ
ท้ายใหญ่ๆใช่ไหมมีมีท้ายอิ่ม
นะท้ายใหญ่ จริงๆจริงๆผมว่ารถคันนี้มันเป็น ในส่วนตัวเนี่ยผมว่าอยากขายผู้หญิงมากเลย นะผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงน่าจะชอบรุ่นนี้
เหมาะเหมาะเหมาะจริงเหมาะจริง
ผู้หญิงชอบรุ่นนี้แน่นอนผมบอกเลยว่ามันเป็นรถที่ดูเซ็กซี่นะ ดูดูแบบมีอ่อนมีช้อยมีเสื้อมีส่วนมีทรงอ่ะ
นะ เออเออแล้วก็ดูอวบอิ่มด้วยนะ
โอพิม จริงๆเดี๋ยวพาไปดูคุณงามความดีกันนะพาไปดูคุณงามความดีกัน
เออ ใช่คันนี้ได้เซ็นเซอร์หลังสองจุดด้วยนะแล้วก็ระบบเบรกคู่หลังเป็นดรัมส่วนคู่หน้าเป็นดิสเบรกมาให้
นะ ยางยังดีไหมพี่นนท์ยางยังดีไหม
ยางนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณปียี่สิบ ปียี่สิบสาม ใช้ได้อยู่
ยางยังดีเลยนะครับดอกยังเต็มนะ
ยางยังดีอยู่ ใช่
วัดยางได้หนึ่งเก้าห้าหกห้า อาสิบห้านะครับคือบอกอย่างนี้ก่อน
ห้าสิบห้า
ไอหนึ่งเก้าห้าเนี่ยมันเป็นไซส์มาตรฐานของรถใน segment นี้แหละ แต่ที่ผมอะค่อนข้างที่อาจจะบอกได้เลยว่ารถคันนี้ไม่นุ่มจริงก็ดูซีรีส์ยางเนี่ย
หกห้านะ
หกห้า
นี่คือหนาอย่างนี้เลย
อ้วนปัก
หนาหนาจัดเลยใช่
อ้วนปัก อ้วนปักคืออย่างที่บอกข้อดีของคันนี้ขับแน่นอนการันตีว่านุ่มตกหลุมเนี่ยถ้าเอ้ยอะไรนะ
ใช
ฮะ
่
ฮะตกแล้วเหรอ
ใช่
คันอื่นอาจจะเฮ้ยกระเด้งตูดลอยแต่คันนี้ผมบอกเลยว่านั่งอ่ะผู้ใหญ่ไม่มีบ่นน่ะ
เออ
นะคันนี้นั่งนุ่มจริงนะครับแล้วก็
นุ่มนุ่มจริง
พอมันเป็นไซส์สิบห้านิ้วเนี่ยคือยาง
คือเพราะว่าไอ้มันมันเป็นไอ้ล้อเดิมโรงงานไงเออ
อ่าล้อเดิมโรงงานเนี่ยคือค่ายางจะถูกมากนะครับคือเวลาการเปลี่ยนยางอีกนี่หนึ่งอย่างนะเวลาคุณซื้อรถเนี่ยคุณจะมองแบบว่าไม่ต้องสวยต้องคิดอีกอย่างหนึ่งตอนที่จ่ายตังค่าเปลี่ยนยางเนี่ยมีผล
ใช่ ถูก
จริงๆจริงๆใช่ใช่ใช่ standard เป็นแบบนี้เลยนะครับ
อันนี้อันนี้คือ standard จากโรงงานมาอย่างนี้นะ เนี่ย สีคันนี้เขาเรียกว่าเกือบเกือบเต็มนะสีตีประมาณเก้าสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
สีดี สีดีไอ้ที่ไม่ดีผมไปทำมาหมดแล้ว
เกินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอาจริงๆ
อะไรไม่ดีเราเก็บให้หมดแล้วนะ
ไอ้ไม่ดีเนี่ยนะครับเอาว่าเหลือคุณงามความดีเหลือเยอะคันนี้
อ๋อเป็นที่ดานะ
ใช่ ออกห้างไม่รู้กี่แสนอ่ะวันนี้ขายไม่ถึงแสนอ่ะบอกงี้เลยดีกว่า
อ๋อ ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวตากล้องพาไปดูด้านในกันดีกว่า
พาไปดูภายในกันดีกว่า
พาไปดูด้านในด้านใน ไป
ภายในนี่คือ กว้างขวางมากนะไม่ว่าจะเป็นตัว
โหโคตรกว้าง
สิ่งที่ได้มานี่คือเป็นกระจกข้างปรับพับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าทั้งหมดสี่บาน
นี่เมื่อกี้เพิ่งรีวิวเพิ่งรีวิวรถ Nissan X-Trail ไป
ใช่อันนี้ก็เป็นนิสสันอีกคันหนึ่งเนาะ
ไม่ใช่จะบอกว่าจะบอกอย่างหนึ่งคือนั่งหลัง
เออ
X-Trail ด้านหลังยังสู้ความยาวของ Nissan Tiida ไม่ได้เมื่อกี้ผมยังตำหนิติไปว่า
มันมันกว้างมากนะ
Nissan X-Trail มันนั่งสั้นไปหน่อยนึงแต่ว่านั่งหลังนี่นั่งยาวจริงนั่งแบบลองลองนั่งได้จริงๆอ่ะแล้วดูดิความสูงอ่ะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรอ่ะหนักประมาณแปดสิบกิโลอ่ะ
ใช่ ใช่ คือ headroom ยังเหลือเยอะ
โอ้เหลืออีกบานเนี่ยเวลานั่งแบบโอ้โหแบบ
โอ้ดูดูดู legroom เนี่ย
ฟินฟินฟินจริงแล้วด้านหลังเหลือกว้างจริงนั้นใครที่หารถกว้างๆนั่งสบายต่างมาดูคันนี้เลยผมบอกเลยว่าแม่งดีจริงอ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเราขับกันเดี๋ยวลองขับกันไปไปไป
อ่ะ อืม อ่ะ นะ อ่ะแล้วลอง
อ่ะสตาร์ทติดเดียวติดนะ
สตาร์ททีเดียวทีเดียวติด
นะ
นะอ่าอันนี้เป็นแอร์แบบบิดหมุนมือก่อนนะเออเพราะถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็นถ้าตัวท็อปถ้าจำไม่ผิดมันจะมีมีเป็นเป็นแอร์
เน้น มีออโต้อะ
auto แล้วก็มีพวงมาลัยเป็นแบบเป็น multi ด้วย
อ่าฮะ
เออมันปรับได้นะ
เอาว่าเป็นพื้นฐานแล้วกัน
เอาตัวนี้ตัวตัว standard แล้วกัน standard ซึ่ง
standard นะเน้นการใช้งาน
ใช่แต่ด้วยยังไงแล้วห้องโดยสารเนี่ยพื้นที่มันกว้างเท่ากันมันก็คือใหญ่เท่ากันไอจุดขายมันคือตรงนี้
อืม
นะ
ใช่ใช่
เนี่ยอ่ะไปเราเริ่มขออนุญาตไล่ถึงทำเดิมครับ โอเค ไป เรากำลัง ทดลองขับ ตัว Nissan Tiida ปี สองพันเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสี่ดานนะสี่ประตู สีดำเก็บสีตรงไหนที่มันมีหินดีด มีรอย แผลสดอะไรเล็กๆน้อยๆเก็บมาให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
นะ นิดหนึ่งแต่รถคันนี้รับประกันว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะ เล่มพร้อมโอน แล้วก็รับประกันการโอนเล่มด้วย เขียนลงในหนังสือสัญญาให้เรียบร้อยแน่นอนเลยเนาะ อ่ะ นี่เนี่ยช่วงล่างก็ถือว่า อย่างที่บอกอะอย่างที่เมื่อกี้ต้นบอกไปนะว่าซีรีส์ยางเนี่ยหกสิบห้าคือนิ่มมากเมื่อกี้คือข้างหลังนิ่มนะ
นุ่มนุ่มนุ่มนั่งดีนั่งดี
นี่นุ่มนุ่ม นิ่มเลยสบายสบายเลย
นั่งดีนั่งดีไม่ไม่มีอะไรเลยนั่งถือว่าใช้ได้เลย
อือ
คือคือให้มองว่าวันนี้รถมันอาจจะเป็นเป็นสิบปีเนาะ แต่วันนี้สิบปีราคาเหลือไม่ถึงแสนมันเหมาะเลยส่วนตัวมันเหมาะกับคนหลายๆคนที่เริ่มต้นชีวิตอะ ที่แบบอยากจะได้รถสักคันหนึ่งกันน้ำกันฝนต่างๆนะครับลูกเอาลูกไปให้เอ่อเรียนมหาวิทยาลัยหรือเอารถให้คุณแม่
อืม เออ ขับไปเที่ยวงานที่ทำงานใกล้ๆเนอะหรือขับจากขับไปจากตลาดขับไปเที่ยวงานใกล้ๆ
ได้ใช้ นะใช่ ใช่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 ถือว่าดีนะ
เนี่ย รถหลักหมื่นแค่เนี้ยคือถือว่าแค่ซื้อไปใช้งานจริงๆคือไม่ไม่ได้คือต้องบอกว่าเออมันอาจจะไม่ได้โอ้โหไม่ได้ใหม่อะไรมากมายแต่
อืม เออหวือหวา
หวือหวามากมายแต่ว่ากับด้วยราคาเนี้ยมันคุ้มค่ากับการเอาไปใช้งานจริงๆอ่ะ
อืม
เออ
คือส่วนตัวเนี่ยนิสสันเนี่ยเขา เขาเขาออกแบบด้านในเนี่ยในส่วนตัวชื่นชมนะชื่นชมนะตั้งแต่ทุกตัวนะความ
เขาเขาคิดมาเยอะเนาะ
เออเขาเขาเขาใส่ใจมากจริงๆเพราะฉะนั้น เขาเขาเรียกว่าไงเอาแค่ง่ายๆที่คุณนั่งเนี่ยเบาะเนี่ยใหญ่กว่าคนอื่นเขาแน่นอนอะใช่ไหมเวลาเรานั่งต่างๆทุกตำแหน่งนั่งเนี่ยลองดูเดี๋ยวเบาะฝั่งคนนั่งอะนะฝั่งคนนั่งคนขับต่างๆแปลกใจไหมทำไมว่าที่ปรับเบาะมาอยู่ฝั่งด้านขวากับด้านซ้ายของคู่ขับกับคนโดยสาร
อืม ใช่ใช่ ไอ้ครั้งแรกที่ได้ได้มาก็งงว่าเอาทำกับปรับเบาะตรงไหนวะ
เออ คือคุณคิดดูดิตัวเบาะเนี่ยมันใหญ่ตั้งแต่ฝั่งเนี่ยคอนโซลฝั่งกลางไปถึงประตูด้านซ้ายอะมันใหญ่ขนาดนั้นอะ
ชิดชิด ชิดประตูเลยนะอันนี้เอา
ชิดประตูอะ
เนี่ยมือสอดตรงลงร่องระหว่างเบาะกับประตูสอดไม่ได้นะ
เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนต้นว่ารถคันนี้มันเป็นเหมือนกับโซฟาเคลื่อนที่อันนี้เป็นเรื่องจริง ผมอยากบอกเลยจริงๆว่าใครที่อยากหารถสักคันนึงนั่งสบายสบายใช้เองก็ดีให้นั่งคุณพ่อคุณแม่นั่งก็ไม่บ่นผมบอกคันนี้บอกเลยไม่ผิดหวังเนาะ
อืม
นะนั่งดีจริงๆ อุปกรณ์ต่างๆเป็นมาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วความหมายคือมันก็ไม่ได้หวือหวาไม่ต้องใช้อะไรที่มันเกินกว่าที่เราจำเป็น
อืม
นะครับไม่ต้องมีแบบปุ่มเปิดเสียงเกินตรงบนพวงมาลัยแล้วก็เอื้อมมือไหนเอื้อมมือโชว์ดิเอื้อมมือปิดเปิดเสียงไกลขนาดไหน
ใช่ นี่มันแค่นี้เอง
เออมันก็คือระยะมือนะครับมันไม่ได้อยู่ด้านหลังเนี่ยใช่ไหมไม่ได้ลำบากนะครับ
ระยะมือ ใช่ใช่ แถมคันนี้เลขไมล์นี่ได้มาแค่หนึ่งแสนแปดหมื่นนะ
ได้ไปนี่ผมยังงงเลยว่า
เอออันนี่เลขไมล์แท้นะอันนี้รับประกันให้ด้วยเดี๋ยวลงลงสัญญาให้นะครับว่าเลขไมล์แท้รับประกันนะครับไมล์แท้เนาะ
เออ อืม
อืมรถทั้งหมดประมาณเอ่อสิบสิบสิบหกปีประมาณนะโดยประมาณสิบหก
คร่าวๆใช่ปีศูนย์เก้าเนาะ
ปีศูนย์เก้าก็คือสิบหกปีเนี่ยแต่เลขไมล์คือแสนแปดถือว่าน้อยแล้ว
อืมถือว่าโอเคแหละ
น้อยแล้วนะ อืม
ชอบชอบแอร์เย็นนะครับ
แอร์เย็นอ่ะ
เพลงเพลงดังไหม
เพลงอ่ะขอฟังหน่อยสิ
ขับแต่ว่าพอพอจอดไว้ไม่นานมันก็แบบว่ามันไปไม่ได้อีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นลักษณะแบบนี้ตลอดเวลา
นี่ ได้ยินไหม น่าจะได้ยินเนอะนี่อันนี้เปิดข่าวไปก่อน <laughs> เกิดมาได้ข่าวไปก่อนเลย ก็ใช้งานได้ปกติ นี่เรายังไม่ได้ยังไม่ได้ตั้งช่องนะ แต่ว่าแค่ให้ฟังก่อนว่ามันมันใช้งานได้จริง
เป็นผมดีใจแล้วพ่อคุณพ่อคุณแม่ซื้อให้ไปเรียนมหาลัยแค่มีรถขับก็ โอ้ บอกเลยมันก็เป็นอะไรที่ดีแล้วแหละนะคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเป็นหนี้มาก ผมนี่เป็นคนสนับสนุนอยู่อย่างหนึ่งว่าอยากให้ เขาใช้เงินอย่างรู้คุณค่า
อ่าประมาณนี้อ่ะเห็นนะ วิทยุยังใช้งานได้ปกตินะ แอร์ก็เย็น เพลงเพราะ เก็บงานให้เสร็จแล้วเออคุ้มค่าจะตาย ด้วยราคาที่เราเสนอขายเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย อืม
ดีนะใช้ได้เลย
เออ
เงินใครหาอยู่บอกเถอะราคาแค่นี้ นะครับบางที ซื้อซื้ออะไรบางอย่างรวมๆกันแพงกว่านี้อีกนะ
ใช่
นะครับ เก็บค่านวดไว้ดิ
ตัวตัวนี้ตัวนี้
ครั้งละสองพันห้า
ตัวตัวนี้ตัวนี้มันเป็นเครื่องเครื่อง
สิบครั้ง
หนึ่งจุดแปด ป่ะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
จำพี่นนท์ไม่รู้ต้องไม่แน่ใจเรื่องนี้
อ่าถ้าถ้าจำไม่ผิดตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นั่นนิสสันทีด้าตอนที่
เดี๋ยวเอาไปข้างนอกไปเข้าเลนห้างออกไปข้างนอกให้เขาดูหน่อยแล้ววิ่ง
อ่ะเดี๋ยวเราเราวิ่งไกลๆก่อนดูเดี๋ยวเนาะ
ไปวิ่งหน่อย เดี๋ยวหาว่าโอ้โหวิ่ง
วิ่งแค่นี้วิ่งช้าๆวิ่งทำไม
แค่นี้รู้สึกอะไร
อ่ะไปเราไปดูวิ่งถนนใหญ่กันดีกว่า อืมนี่เราก็ จากเมื่อกี้เราก็ลองเซิร์ฟๆนะเออเพราะเพราะเมื่อกี้ด้านในมันก็จะมีพวกอ่าลูกระนาดลูกระนาดอ่ะให้ลองดูว่าช่วงล่างเป็นยังไงอ่ะแล้วเราเราลองมาทำความเร็วบนถนนใหญ่กันบ้างอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกลับรถใต้สะพานแล้ววิ่งยาวๆไปเราจะไปอยุธยากัน
ลูกระนาด โอ้โหไกลจัง
<laughs> ลองรถถึงอยุธยา เอามันเป็นมันเป็นเส้นเนี่ยเส้นบางปะอิน ถือว่าเป็นรถใช้งานนะอย่างที่อย่างที่บอกไปนะคือซื้อไปใช้งานอ่ะ ก็คุ้มแล้ว ราคาเท่านี้หลักหมื่น อ่ะมา เราลองวิ่งวิ่งกันตรงตรงยาวไปแล้วเดี๋ยวก็กลับรถกลับมา นิสสันทีด้า นิสสันทีด้านี่มันมันมันมาตั้งแต่ช่วงปีไหนเนาะ ปีประมาณปีปีปีศูนย์หกก็มีแล้วใช่ไหมปีศูนย์ห้าศูนย์หกก็มีตัวทีด้าแล้วเนาะใช่หรือเปล่า
คลับคล้ายคลับคาว่าประมาณศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนั่นแหละ
ประ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดใช่ไหมอืม แล้วตอนนี้เขาไม่ทำแล้วเหรอ
ที่ด้าเขาเปลี่ยนโฉมไงเป็นสุดท้ายที่สุดก่อนปิดยกเลิกการผลิตในประเทศไทยคือซิลฟี่
อ๋อมันก็คือเหมือนซิลฟี่แบบ แปลงเป็นซิลเป็นซิลฟี่เนาะ อืม วันนี้รถยังติดอยู่นะครับ
นี่เราอยู่บางบัวทองนะเราอยู่จังหวัดบางบัวทอง
<laughs> อำเภอบางบัวทอง
อ๋อบางบัวทอง พื้นที่ด้านหลังนี่อย่างกว้างอะ กว้างขนาดที่แบบว่าผมนั่ง นั่งได้สบายมากเลย
เออ
ฟินจริง
ต้นเอออย่างที่บอกนะต้นก็สูงเกือบร้อยแปดสิบนะ
ๆอืม
เออแล้วก็ยังอยู่
นั่งถือว่านั่งสบายจริงจริงๆด้านหลังมันเหมือนโซฟาจริงๆมันนุ่มความนุ่มของมันเนี่ยแล้วได้เบาะหนังโรงงานเป็นเงี้ย
สบายๆอ่ะ
ถือว่าดี ดีจริงดีจริง ทุกตำแหน่งอ่ะผมไม่ไม่เถียงเลยนะว่านั่งทีด้าแล้วรู้สึกแย่บอกเลยว่ามันนั่งดีจริงๆแล้วอะไรหาได้ง่าย
อืมอะไรหาง่ายแล้ว คือยังไงแล้วอ่ะรถญี่ปุ่นนี่คือเขาเรียกอาจจะมีภาษีเรื่องของค่าซ่อมแล้วค่าอะไหล่เนาะ ที่มันค่อนข้างถูกนะ
จะได้ไหม นั่งคันเร่งเป็นไงบ้างอัตราเร่งดีไหม
อัตราเร่งดีนะคือเหยียบแล้วก็มาเลย อ่าอ่า
ไม่มีรูปอะไรโชว์ใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไฟโชว์ยกเว้นยกเว้นไฟไฟน้ำมัน
<laughs>
<laughs> ยกเว้นยกเว้นไฟไฟน้ำมันจะหมด แต่แต่แต่อันนี้เติมแล้วอันนี้เติมมาแล้วอ่าแล้วก็อย่างที่บอกไว้นะล่าสุดเราเพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะท่านนี้ เออ เรื่องของเหลวก็คือคือเพื่อนๆถ้าเกิดว่าได้ไปเนี่ย ก็เติมน้ำมันอย่างเดียว เติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับ
service ให้แล้ว
service ให้เรียบร้อย service ของเหลวให้แล้วครับ อืม
นั่งดีนั่งดี
อืมนิ่มนะเนี่ยวิ่ง
นั่งดีบอกเลยนั่งหลังเนี่ยความมันมีระยะการนั่งที่ใช้ได้เลยเข่าไม่ติด สอดเท้าใต้เบาะคนนั่งหน้าได้เพราะตัวเบาะหลังเนี่ยเบาะหน้าเนี่ยมันยกรางเบาะขึ้นสูงมันให้เบาะคนนั่งหลังเนี่ยมันสามารถสอดเท้านี่คือ
ยืดขาได้ใช่ไหม
อันนี้คือข้อที่แบบเนี่ยในขาผมไม่ได้หายไปไหนนะผมอยู่ไปใต้เบาะจริงๆนะ
เออขายืดขาได้ไง
นี่ยืดขาได้ในตากล้องให้ช่างคนดูดูนี่เห็นไหมแล้วตำแหน่งที่คุณทั้งสองคนนั่งนี่คือตำแหน่งปกติไม่ได้แบบเบียดกันจน
ใช่
น่าเกลียดไม่เคยเห็นรถบางคันว่านั่งทีติดงี้เลยจริง ฮะ เอาจริงผมเคยได้เห็นอยู่แบบแหม
ซึ่งจริงๆ
ผมไม่อยากจะเอ่ย
เพื่อไอ้มันมันเป็น segment เดียวกับพวกเอ่อซีวิกกับอาร์ติสนะถูกไหมตัวนี้
เออไม่ได้ใช่
เออมันเป็น segment เดียวกันแต่ว่าแต่ว่าไอ้ตัวสิ่งที่มันได้มากกว่าคือเรื่องของพื้นที่ห้องโดยสารที่มันกว้าง
การนั่งนี่แหละ
อืมกว้างกว่าจริง
ไม่มีใครชนะเขาแล้วผมมาให้การันตีเลย
ๆอืมเพราะจริงๆอย่างที่บอกว่าเราก็จับเอ่อ Civic Altis เนี่ยเราก็คือเคยมีเราก็มีแล้วเราก็เคยนั่งมาแล้วแต่ว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับว่า ห้องโดยสารมันกว้างจริง
ใช่
เออกว้างกว่าจริงๆเขาตั้งใจทำไว้ไว้อย่างนั้น
ที่พูดห้องโดยสารเยอะเพราะนี่คือจุดขายจริงๆของเขา
จุดขายจริงๆครับ
จุดขายเขาเลย ถ้าถ้ามันเป็นเรื่องความเร็วผมพูดไปแล้ว
<laughs>
พูดเรื่องอื่นผมพูดไปแล้วนี่คือเป็นเรื่องที่เขานานเขาเขาเด่นจริงๆไอ้เรื่องนี้หาคน ชมลงยาก
อ่ะก็ อืม
ตากล้องนั่งเป็นไงบ้างอะ
หลับไปแล้ว
หลับไปแล้วครับ
สบายมาก
เบาะมันใหญ่นะเออมันบางทีเบาะใหญ่แล้วคือคือคนที่แบบแบบ ตัวใหญ่ๆอ้วนๆอ่ะก็นั่งได้เพราะว่ามันปีกเบาะมันไม่ได้ไม่ได้นูนสูงอ่ะจนทำให้เหมือนมันดันตรงก้นเราไง
อืม
ปีกเบาะทั้งซ้ายขวาเนี่ยคือมันมันกำลังดี มันนูนขึ้นมารับอ่าช่วงไหล่คนกว้างๆหรือว่าคนที่ เอ่ออ้วนๆหน่อยแล้วมีสะโพกใหญ่ๆหน่อยนั่งก็คือไม่เมื่อยไม่เมื่อยก้นไม่เมื่อยหลังไม่เมื่อยไหล่นะ นี่คือ
ไอเนี่ยรถติด
แถวเต็นท์นะแถวเต็นท์ แถวเต็นท์เราเนี่ยรถติดรถติดนะ ยิ่งเป็นช่วงเย็นนี่ติดจัดเลย
ความเจริญไง
อ่า
เจริญ
อ่าก็ถึงไหมสีลมรถยังติดเลยเพราะเขาเจริญใช่ไหม
อือฮึ ใช่
บ้านเราตรงนี้ก็เช่นกัน ต้องบอกว่า เป็นรถ ทำทำทำไมไอ้มันเป็นเพราะว่า นิสสันทีด้าเนี่ยคือ เป็นเพราะมันเป็นแบรนด์รองใช่ไหม ราคาถึงแบบจับต้องได้ง่ายมากขนาดนี้
จริงๆก็ส่วนหนึ่งนะเพราะคนส่วนใหญ่ก็จะไปมองเรื่อง Honda Toyota เป็นหลัก
เออ
แต่จริงๆแล้วนะมันมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาเชียร์บอลรองอ่ะ
อ่ะอ่ะ
เขาจะมองว่าไอ้บอลรองเนี่ยมันน่าสนุกกว่าในเรื่องของการซื้อขาย คืออ่ะโอเคแหละเราต้องยอมรับว่ามือมือหนึ่งเนี่ยราคาจะใกล้ๆกัน
อืมใช่
อาจจะถูกกว่าหน่อยเมื่อเทียบกับตัวแบรนด์ตลาดนะครับเทียบกับ Toyota Honda แต่พอเป็นมือสองเนี่ยมันห่างกันแบบ
โอ้โห
ห่างกันเยอะนะ
เยอะนะ เออ
อย่างคันนี้เจ็ดหมื่นกว่าถ้าปีเดียวกันรุ่นเดียวกันของ Toyota Honda นี่ต้องมีเป็นแสนนะ
เออถ้าเกิดว่าเทียบกับเป็นตัวตัว Honda ก็จะเป็นตัวนางฟ้ามันใช่ไหม จะเป็นตัว
ใช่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 
Civic นางฟ้า เออเออเป็นตัวเอฟดีเนาะ
เอฟ ดี ซื้อเป็นแสนนะ นะครับเพราะนั้นแล้ว
ปีศูนย์เก้ายังเป็นแสนอยู่นะ
เป็นแสนอยู่เป็นแสนอยู่ไฟแปดเหลี่ยมอ่ะ
อืม
ถามบางคนเขาอยากได้มันมีเงินไม่ถึงกันทำไงอ่ะ บางทีผมว่ามันอยู่ที่ความนี่ด้วยแหละ ส่วนตัวผมอาจจะมองว่าพอเราอายุมากขึ้นน่ะบางทีเราไม่ได้สวยอย่างเดียวไง
อืม
เราต้องเน้นเรื่องของการแบบนั่ง
ความสะดวกสะดวกสบายนะ
ใช่เพราะบางทีมันกลับบ้านมันเหนื่อยแล้วอะคุณจะแบบขับรถให้มันดูกระโดกกระดากอีกเหรอ
จะเอาเอาแต่หล่อสวยใช่ไหม
เออใช่แต่ความเป็นจริงของชีวิตคือแบบเวลาแบบ คุณเดินทางมาจากอย่างผมเนี่ยพาพ่อไปโรงพยาบาลเนี่ยสิ่งที่พ่อพูดอย่างเดียวเลยคือเออรถคันนี้มันดีไว้ยนั่งนุ่มนั่งนิ่งนี่
อืม
คนอายุเยอะเขามองแค่นี้แหละ
ใช
เขาไม่เคยพูดกับผมว่าโอ้รถคันนี้มันแรงจังเลย
่ คือคือเขาเขาจะขอว่าเฮ้ยเออมันนั่งสบายแล้วก็แอร์เย็นประมาณนี้ <laughs> มีแค่สองอย่าง
ใช่ใช่คือรถ
แต่เล่น
รถบางคันพอมันนั่งแล้วรู้สึกอึดอัดเนี่ยคุณจะรู้สึกแบบไม่อยากนั่งไม่อยากไปเลยนะจริงๆมันรู้สึกแบบมันไม่สบายอ่ะแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามัน
อืม
โล่งโปร่งเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเออโหคันนี้มันเหมาะสมจริงๆกับการนั่งก็คุณดูดิผมนั่งไขว่ขาได้อะ ไขว้ขาอย่างนี้ได้อะ
ก็
ถือว่ามันกว้างขนาดไหนมันกว้างมากนะ
เหลือเหลือ
เหลือจริงๆคุณทำกิจกรรมอะไรก็ได้ตรงเนี้ย
ทำอะไรครับ
นะนั่งเล่นโต๊ะปิงปอง
นั่งเล่น
นั่งเล่นปิงปอง มันกว้างขนาดนั้นอ่ะตีเทเบิลเทนนิสไหมล่ะ คืออยากให้มาลองดูจริงๆผมไม่ได้อยู่ไกลเลยเราอยู่นนทบุรี บางคนบอกว่าอยู่มีนบุรี ไม่ไกลนะ
ไม่ไกลครับไม่ไกล
นะไม่ไกลอยู่ไหนก็ไม่ไกลเอารถไปให้ดูได้นะ บอกก่อนนะครับว่าบางทีบอกคนบอกอุ๊ยทำไม ไกลจังเลยคะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปหา ไม่ต้องกังวลนะครับอยู่ไกลขนาดไหนเดี๋ยวเราไป เอารถไปให้ดูที่บ้านถ้าสนใจจริงๆนะครับผมเอาไปรถไปให้ดูเลย แล้วจะได้ตัดสินใจได้ง่ายๆบอกเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับราคารถคันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นซื้อเป็นขายเป็นเงินสดเนาะ
ใช่ครับ
นะครับต้องขออนุญาตเพราะว่ารถมันเก่าปีมากแล้วเนี่ยเขาก็ เหลือแค่นี้แล้วเขาก็ไม่ได้จัดไฟแนนซ์ให้ละนั้นแล้วเนี่ยใครที่กำลังหารถไซส์หลักหมื่นอยู่
ใช่
ก็ นะครับคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับที่อยากจะฝากไว้ให้กับทุกคนได้มีโอกาสได้เข้ามาดูนะครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่ๆกับรถคันนี้ นะอ่ะไปปิดหน้ารถกัน
โอเค เดี๋ยวขออนุญาต present ห้องเครื่องให้ให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อน
ดีเซน
ดีไหม
อ่ะ
อ่ะเป็นเครื่องยนต์ สี่สูบนะ สี่สูบเรียงวางขวางเรียบร้อยเลยนะครับผมแล้วส่วนแบตเตอรี่ก็เป็นตัวแบตเตอรี่
ใช่
สาม เค นะเปลี่ยนมาให้ใหม่เรียบร้อยเลยนะครับ อืม โดยรวมห้องเครื่องยังอันนี้คือ สตาร์ทเครื่องอยู่นะเมื่อกี้ขับมาก็ยังสตาร์ทเนี่ยเครื่องนิ่งๆนะ
ความร้อนปกตินะ
อ่าความร้อนปกติเครื่องแห้งๆด้วยไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับ โอเคนะ
อ่ะก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ก่อน
ประมาณนี้อยากให้มาดูสุดท้ายแล้วจบไม่จบอย่าเพิ่งคิดว่ามันไม่ดีอย่าเพิ่งคิดว่ามันไม่เหมาะคุณลองมาลองด้วยตัวเองก่อน
อืม
นะครับของบางอย่างเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณเห็นอาจจะในเน็ตอาจจะสวยก็ได้แต่สุดท้ายพอไปขุนไปเห็นของจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็เยอะแยะ
ต้อง
นะเพราะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญมาดูด้วยตัวเองนะซื้อขายออนไลน์ได้เป็นเรื่องปกติแต่ก่อนที่จะซื้อจะขายผมอยากให้ทุกคนน่ะได้ไปลองขับ
ลองกลับดูก่อน
ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์เราหรือเต็นท์คนอื่นก็ตามแต่
ใช่ใช่
นะครับผมถึงกล้าพูดแบบว่าเราซื้อรถมาเนี่ยเราซื้อรถที่ดีมาให้ลูกค้าจริงๆเราไม่ได้แบบซื้อรถที่แบบว่าอะไรก็ได้พี่นนท์เอาชนมามาเถอะไม่เป็นไร
เออเอาขอแค่ถูกกำไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ครับ
เออแค่ถูกเอามานะครับผมไม่ใช่เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเราทำเป็นกิจการของเราจริงๆเรามีหน้าร้านจริงๆเราเสียภาษีจริงๆเราทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายจริงๆเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าถ้าเราขายของไม่ดีสุดท้ายก็ฆ่าตัวเองอะ
ใช่
นะครับอ่ะ
นะปัญหาจะกลับมาถึงเราเนอะโอเค
อ่ะฝากด้วยครับฝากด้วย
นะครับก็งานสุดท้ายวันนี้นะครับก็จบรีวิวกับเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากนิสสันทีด้าปี สองพันเก้า นะครับตัวนี้เป็นตัวซีดานนะครับราคาเป็นเงินสดนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสนใจติดต่อหาคุณนนท์และคุณต้น N&T Auto Car นะครับโอเคเดี๋ยวเบอร์ยังไงเดี๋ยวเบอร์เดี๋ยวแปะไว้ด้านล่างนะนะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย